ตัวใหม่ล่าสุดของ PSI ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวแนะนำนะคะ
ครับ สวัสดีครับ นี่เลยครับนี่ Micro inverter เก้าร้อย วัตต์นะครับ ใช้แอร์นะครับ เก้าพัน btu สบายสบายสบายนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่ครับ โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับนี่คือไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับเนี่ยและกันน้ำได้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับไร้กังวลนะครับ ลูกค้าอะไรๆก็ต้อง PSI แพงก็ PSI มีประกันด้วย และมีสำคัญนะครับ มีกันย้อนด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับกับการไฟฟ้าไม่ต้องไฟย้อนไปย้อนมาแล้วก็เสียเพิ่มครับไอ้นี่แน่นอนนะครับนะ Micro inverter ตัวใหม่นะครับผลิตไปได้เต็มๆนะครับนะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ วันนี้ช่างเดี่ยวและช่างสมพงษ์นะคะ ก็เข้าติดตั้งโซล่าเซลล์ชุด Easy Plug เก้าร้อย วัตต์นะคะ ให้กับลูกค้าบ้านอยู่ตรงแถวบางนานะคะทุกคนไปดูหน้างานกันค่ะ
ทีมงานอะไร ทีมงานของใครเนี่ยเลนลี่อะไรเปล่า
ฮะ
เลนลี่อะไร
One Channel ครับลิลลี่
เออ
One Channel
เออ ให้ครบสูตรหน่อยโอ้ย
ลิลลี่ One Channel ครับ
โอเคกับทีมงาน PSI โอเคนะครับ เวลาเราติด Easy Plug นะครับ รุ่น เก้าร้อย นี่นะครับ เราก็ต้องต้องล็อกนะครับอ่าดันขึ้นให้ล็อกข้างล่างอีกทีนึงครับอ่าพอพอขนาดนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็จะพอดีเป๊ะนะครับตอนนี้อ่าเราก็แกะซ่อมสวิตช์ได้ง่ายแยกไปสองขั้วนะครับ นี้จะเจาะแยกไปสองขั้วนะครับอ่านะครับ การทำงานของเรานะครับ ทำงานหน้างานให้สวยอย่างเดียวครับ หน้างานข้างบนนะครับวันนี้เราก็ติดไปมาเช้าแล้วนะครับ มาถึงที่นี่ตั้งแต่เจ็ดโมงกว่านี่ครับ โอเคครับนี้รองรับนะครับ ใช้ขาทั้งหมดเก้าขานะครับห้าร้อยแปดสิบนะครับอันนี้เรายังไม่ประกอบนี้เราเดินสายเราใส่ท่อร้อยสายให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อกันหนูกัดเพราะว่ามีกระลงกระลอกด้วยนะครับ เราต้องทำให้ลูกค้าปลอดภัยที่สุดนะครับนี้ลูกค้านะครับให้มาใส่กันย้อนตรงนี้ครับ นอกบ้านหมายเหตุก็คือ เขาจะไปสองบ้าน อีกเส้นนึงไปทางนู้น อีกเส้นนึงเข้าบ้าน อย่างนี้ก็เลยต้องมาใส่กันย้อนแล้วก็ใส่กล่องทางด้านนี้นะครับ สมพงษ์ว่าไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราก็ใส่ท่อร้อยสายครับกันย้อนนะครับ มานี่นี่ครับ ใส่ท่อร้อยสายกันย้อนมานี่เลยนะครับ อ่า ตามเส้นทางนะครับ แล้วก็เข้ามาตัวนี้เลยครับนี่นี่ครับ เพื่อนเพื่อนช่างครับ อ่านี่ครับแล้วก็ใส่กล่อง อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะปลั๊กสำหรับเสียบนะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่กล่องเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับนะนี่ต่อลายนิวตันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โดยทีมงานช่างเดี่ยวนะครับอันนี้เราติด Wi-Fi สูงระดับอย่างนี้ รับรองไม่รบกวน ถ้าไม่สวย นะครับ ติติงได้เราก็จะแก้ไขทันทีนะครับ เพื่อนช่างนะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ จากทีมงานนะครับ Lili1 Channel นะครับ จากช่างเดี่ยวและช่างสมพงศ์นะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเคยดูช่องของลี่เป็นครั้งแรกนะคะ ช่องของลี่นะคะ เป็นช่องไลฟ์สไตล์รีวิวสินค้า รับติดตั้งโซล่าเซลล์นะคะ รับทำความสะอาด Big Cleaning นะคะ แล้วก็ยังขายเครื่องใช้ไฟฟ้า แอล จี แบบ Subscribe นะคะ เป็นการเช่าซื้อผ่อนรายเดือนตัดบัตรเครดิตแบบไม่ล็อกวงเงินบัตรนะคะ แถมยังดูแลรับประกันสินค้าตลอดอายุสัญญาด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะ ก็สามารถสอบถามลี่เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ